พุทธังสรานังขจามิธรรมังสรานังขจามิสังฆังสรานังขจามิทุติยัมปตพุทธังสรานังขจามิทุติยัมปตธรรมังสรานังขจามิทุติยัมปตสังฆังสรานังขจามิ ตาตทยมเปุทธังสรานังขจามิตาตทียมเปธรรมังสรานังขจามิตาตทยมปปสังฆังสรานังขจามิอิติปิโสภควาอรหังสัมบาสัมพุทโธเวชาจาระสัมปันโนสุขตโลเกวิตโ อน <static> ุตตรโบริสสะธัมมสารทีสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก Ô ban nắng giết ô bạc chặt tang vê tạp của vinh dưỡng hiếp. Supati panno phakawato sa waka Ô chupati panno phakawato sa waka sanko. phakawato sa สามีจิปิติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติฏฐันจตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสัพพฆาลัเอสสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินายโยอัญชลีการานิโย ah ANU TARANG KUNJAK HITANG LOKAT SAATI ITI PISO PAKAWA ARAHANG SAMBA SAMPUTO WICACARANA SAMPANO SUKATOLO so KAWITU ANU TARO PURISAK HAMASARATI ศรัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญโญยิ ุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวะกะสังโฆโพชุป a ิปันโนภาคาวะโตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภาคาวะโตสาวะกะสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ ยาทิทานจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคะลาเอสสะภคะวะตโตสาวกัสังโฆอโมนัยโยปาโมนโยทักขินโยอัญเชลิกะรณิโยอหุตตารังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวาอรหังสัมบาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขตโลกเวทตอานุตตรโอรสสังคมาสารเทสัทธาเทวมโนสานังพุทโภคคะวาติสวาโต

sud Point Jaya Pathipanno Vakavattosavakasanko Samiccy p a t ภ i p a n n o Vakavattosavakasanko Yathitamjathari p u r i s a y k a a t a p u s a p u k k h a l a e s a v a k a v a t o s a v a k a s a n k o อาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญเชนิกะรณิโยอาหุตตารังคุยะเขตังโลกัสสาติ